สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดียามบ่ายครับ
ยามเย็น
ยามเย็น วันนี้ ได้อะไรไปบ้างครับวันนี้
อืมได้นิดหน่อย
ต่อหางอีกแล้ววะ นี่อะไรหม้อออย
มาอ่อย
อ๋อ นี่ครับ ต่อทำขาจับหม้อออย
ตรงกลาง ต่อนั่นต่อเสร็จแล้ว
ต่ออะไร
ทำขา ขาข้าง
อ๋อ อ๋อ เปลี่ยน
ครับได้เจาะรู
อ๋อนี่อันเก่ามัน
อันเก่า
แต่ทำใหม่
ครับแต่ก่อนมันมีกรอบอยู่พี่มันมันเบี้ยวหมด
อืม เราจะใส่น็อตตรงนี้บ่
ครับใส่น็อต
เจาะใส่น็อต
มันฉากอยู่กับรถคันเก่าก็เลยเอามา
อืม
มาเจาะได้สองสองข้างเลย ทำใหม่สองข้างเลย
สองข้างเลย
ได้แผลอีก
ทำไมอ่ะ เป็นไร
มันแห้งแล้วแต่ว่านี่นี่มันบาด
จริงนะ
ครับ รั่วตั้งกี่แผลนี่ห้าแผลนี่
คมนี่เนาะ
ซึบเลยผมผมจับไขควงไงผมจะตอกตอกไปฝั่งไหนฝั่งนี้แหละมั้งนี่ตรงนี้เลย ตอกปุ๊บ
อ๋อ
แล้วมันไขควงมันทะลุเข้าไปปั๊บแล้วก็มันก็เลยหนีบมือผม
อืม อืม เรียบร้อย
ครับ
อืม
แต่ดีนะมันไม่แทงเอาไอ้นี่แตก
<laughs> แต่ก็ได้ ซื้อใหม่แน่นอน
คือไม่แบบนี้
คือคือ อ๋อ นี่ใส่แล้วเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ นี่ ใส่เรียบร้อยครับผม โอ้
แต่ลูกปืนเอามาลองก่อนลูกปืนใหม่มีอยู่
อ๋อ นี่เอามาลองก่อน
ครับมันแตกแล้ว
เอานี่มันแตกเหรอ
ครับมันแตกเมื่อคืนก็แตกตัวหนึ่ง
อืม
ผมเคาะไม่ออก เอามาลองเฉยๆมีตัวใหม่แล้ว
อืม ซื้อมา อันนี้ตัวนี้เปลี่ยนใหม่เนาะ
ครับ
ว้าเงินปักเลยนั่นนี่ เนาะ
ตัวนู้นไม่ค่อยเท่าไหร่ อีกตัวหนึ่ง ปานกลาง ถือว่าแน่นมากแต่มันเลื่อนได้พี่
ใส่แล้วครับ อ๋อ นี่ที่ว่าเป็นร่องอะไรร่อง A ใช่ไหม
ครับ
เป็นสายพาน A ครับ มอลเล่เนี่ย มันจะเล็กนะ เล็กกว่า เล็กกว่าสายพานพวกนี้ครับ สายพาน A ร่องเขาจะเล็กๆนะเห็นไหม สายพานมันจะเหลือ แต่ก็ใช้ได้อยู่เนาะ
ครับต้องดูก่อน ถ้ามันไม่โอเคก็
เปลี่ยน
มอเล่เปลี่ยนมอเล่ตัวนี้ใหม่ก็ใส่สายพาน
อ๋อ เปลี่ยน เปลี่ยนมาเล่นี้ใส่สายพานเล็ก
ครับ ครับ
อืม
นั่นแหละเพราะว่าอันนี้เพลาผมก็เผื่อมาแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นสองศูนย์เจ็ดสงสัยจะไม่มีมั้ง ไปลองนี่ ไม่รู้ยังไงเลย
นี่ก็ฝากมานี่ครับ
คงจะหายาก
มาหาเพลานี้ เพลานี้ก็จะฝากไป ใบพัดลม พัดลมนะ
พัดลม
แล้วก็ ร่องนี้ก็จะฝากมาหม้อโอยใช่ไหม
ครับหม้อโอย นี่นี่กรอบเก่าของหม้อโอยพี่
อ๋อนี่นะ
ครับ
เยอะตุ้มเป๊ะเลย
<laughs> นี่ก็มาตรงนี้ตัวนี้ก็ประมาณ ไม่โดนปั๊มดอกหางขนาดนี้เลย
อืม
ถอดง่ายตัวนี้สวิตง่าย ตอนนี้ขาดฉากกันนี่นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปลองไปแบบดู
อ๋อฉากนี้นะ
ครับ ลองไปดูตรงนู้นผมมันมีอยู่เส้นหนึ่งหรือเปล่าครับ
บอก โอ้ เชื่อมได้สวยด้วยนี่ แจมยูนั่นนี่ โดยเชื่อมสายันครับ ก็ ถือว่า ต่อจากเมื่อวานครับเมื่อวานก็ทำแค่ขานี้เสร็จ วันนี้ก็ได้แค่เพลานี้ครับต่อต่อนี้ครับ นี่แหละ ถ้ารถมันมันดูไปเร็วมันจะเร็วพวกตัวใหญ่ๆครับพอตัวเล็กๆกระจุกกระจิกนี่แหละมันจะดูไปแล้วมันเหมือนกับช้าๆนะ แต่ถ้าพวกเนี้ยมันเป็นชิ้นใหญ่อะ ชิ้นใหญ่แล้วมันดูไปเหมือนเร็วเนาะ แต่ละวันแต่ละวัน ต่อไปก็จะเป็นของจุกจิกแล้วครับ จุกจิกพวกวางเพลาวางโมเล่ นี่แหละพวกพวกจะจุกจิกแล้วก็ดูไปเหมือนจะนานครับ
เซ็ตเลยเซ็ตเลย
สั้นเหรอ
ไม่มี ผมเห็นแต่ปลายปลายมันอยู่ได้แค่นี้แหละ
อ๋อ
ไม่พอแล้ว
ซื้อใหม่ โอ้หลายร้อยได้นี่เล็กฉาก
ครับ เกิดใส่ยังไงนี่วะ ใส่ผิดหรือเปล่า
อ้าวอยู่ตรงนั้นวะ
ครับอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ สองหนึ่งเจ็ด ยังไงก็ต้องแก้ไหมเนาะ
ทำไมครับ
ไม่รู้วางผิดหรือเปล่า มัน ตัวนู้นมันเข้าไม่ได้นะ มันต้อง
มันเล็กว่ะ
ครับมันต้องหัน หันออก เนี่ยมันต้องอย่างเงี้ย มันต้องใส่ขอบเนี่ย
ฝั่งนี้ก็ใส่ขอบเหมือนกัน
ครับ มันต้องคิดดูก่อน ตอนนี้เหลือเยอะเลยนะ
อืมถ้าถ้าวางเสมอไม่ได้
บอกเสมออย่างนี้นะ
ครับ
ปีกนั้นมันไม่ถึง
ปีกไหน
ตัวนู้น
อ๋อ
ไม่ได้
ก็มีต้องนี่ขยับอันนี้ไปตาม
ครับอาจจะต้องเก็บ
อืม
แก้ก็แก้แค่ตัวเดียว
นะแก้แค่ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ไปวัดดูก่อน
ว้า สายพานนี่ปานวัดไว้เลยเนาะ <laughs> ใช้ได้เฉย โอ้ แจ่มครับ
ห้าสิบสาม วงในมันห้าสิบสาม เหยียบในห้า ก็ถ้าเราอันนี้เก็บอันนี้ปั๊บ ตอนนี้มันได้เข้าได้ทั้งลูกนะตอนนี้
ไหน
ตอนนี้เข้าได้ทั้งลูกเลย
แต่จับนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ครับ ไม่ต้อง <coughs> ถ้าเป็น แบบถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้มันก็
พอดี
<coughs> ก็พอดีขอบหม้อน้ำอยู่ตรงนี้พอดี
อืม
ตรงนี้ ถ้าเข้ามาในนี่
หม้อน้ำขี่ ขี่ตัวนี้พอดีใช่ไหม
ต้องเล็มต้องเล็มมุมนี้ออก
บอก
ครับ จะต้องเล็มมุมนี้
ขี่บนไม่ได้บอก
ครับ
มันติดบอก
ไม่ได้ เอาแบบนี้นะ แบบนี้ไม่ได้แล้ว <coughs> ติดไอหัวนั่นอีกได้ไหม ตัว ก๊อกนะพี่
ตัวนี้นะ ติดตัวนี้นะ
ครับ
ไหนข้างล่างนี่ข้างนี้บอกข้างล่าง
กลับข้างล่าง ก็ได้ผมว่าจะเอานี้เป็นข้างล่าง มันก็ติดก็ติดสายพานเดินสายยาก ครับก็เลยเอาทางนี้ข้างบน
อืม
หันนี่เอานี่
หันมานี่ ถ้าใส่อย่างนี้ก็ติด ถ้าใส่ อ๋อที่ว่าติดก็คือติดตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ถ้าเราใส่จากข้างหน้าข้างหน้าก็ไม่ได้เวลาเวลาเราดันมาแล้วฉากฉากมันรองก็ต้องมาเนี่ยนะ
อืม
ฉากมันเราดันเข้ามามันต้อง ใส่จากข้างหลัง
ใส่ใส่จากข้างหลังมา
ครับ หรือไม่ก็ใส่จากข้างบน
อ๋อหย่อนมา
ครับถ้าเกิดจะให้จะให้ตัวฝาจะให้ตัวนี้อยู่ข้างอยู่ข้างหน้าฉากอ่ะมันต้องใส่จาก
อืม
ข้างบน อย่างเดียวเลย
อืม
แต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะใส่เอาตัวนี้ไปอยู่ข้างหลังฉาก
ครับ
ฉากตัวนั้น หลังฉากก็เราเวลานั้นเราก็ดันเข้าไปเลย
อืม
แต่เวลาถอดมันก็จะยากหน่อย
ต้องถอดขึ้นบน
ถอดก็ต้องมันจะติดพัดลมติดอะไรยาก ตัวนี้ <coughs> ไม่เหมือนหม้อน้ำเนาะ ขามันใหญ่แล้ว ชุดนี้ก็อยู่ตรงนี้เนาะ ช่วง
อืม
เวลาเราเวลาเราดันเนี่ยดันให้มันเข้าประกบมัน เนี่ยเวลาเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ครับ
นี่มันก็ติดแล้ว เวลาถอดก็ ออกเลยอย่างนี้เลยเป็นหม้อน้ำเนาะ
อืม
มันจะไม่ติดชุดนี้ชุดนี้อันนี้มันจะดึงไว้ มันก็ต้องคิดสักหน่อย
แล้วถ้าอยู่ข้างนอกนี่นะ เนี่ย
ครับนั่นแหละ
เนาะ
นี่ผมจะใส่อย่างนี้แหละ
อืม
ครับ
ถ้าใส่อย่างนี้ไม่ติด
ถ้ากับว่าหม้อน้ำนี่อยู่ข้างในรถ
ครับ
เหล็กเหล็กเหล็กนี่อยู่ข้างนอก
อืมใช่
ครับเวลาถอดก็ยากเหมือนกัน
ถอดยากป่ะ
ครับ
อ๋อ
มีทางเดียวก็คือถอดนี่ออกก่อน ปกติก็ต้องถอดสายเลยนะ อืม เดี๋ยวเอานี้มันอยู่นอกดีกว่ามั้ง แบบนี้ดีกว่า แบบนี้แล้วน็อตมันจะได้ไหมนะ
<laughs> ถ้าอันนี้มันใหญ่เลยเนาะเด็กช้างมันเล็กเนาะ
ครับฉากเล็ก
ติดตรงนี้
ครับมีต้องทำไง อย่างนี้บอก นี่ต้องไปคิดแบบที่นี่
<laughs> ค่อยๆคิดค่อยๆทำ
ค่อยคิด
ถ้าใส่อย่างนี้
เนี่ยถ้าเกิดใส่อย่างเงี้ยใส่อย่างนี้ได้เลย ถ้าแบบนี้มันใส่น็อตง่าย
อืม
ใส่น็อตง่าย มันจะคือไหมล่ะแบบนี้ <laughs> เนาะ
ถ้าเหล็กแผ่นนะ นู่นไงโอ้ใหญ่ไป
<laughs> หนาเลย
นะ
ก็เหล็กแผ่นโอเคเลยไม่ต้องย้ายเลย
เนาะ
ครับ
แล้วก็ทำตัวยันเอา
หรือเราจะวางแบบนี้ ปั๊บแล้วก็ ฝากหูออกอย่างนี้ ข้างละหน่อย
อืม
มันจะดีไหม เนาะแต่ของเก่าเขาก็ทำกันนะพี่
นะ
ครับ ของเก่า
ดีเหมือนกัน
ของเก่ามันจะเป็นแบบ ตัวเนี่ย แต่มันจะไม่ได้อยู่กันนะแต่ตัวนี้จะออกเป็นนี่
อืม
อย่างนี้เลย
อ๋อ
ครับ
เออมันง่ายหน่อยเนาะ
เป็นหูมากบ อย่างนี้เลย ใส่อย่างนี้เลย
ง่ายดีเนาะ
ครับ อันนี้อยู่กับตัวหม้อน้ำเลย
อืม ถ้าแบบนี้ก็ได้เนี่ย
ครับแบบนี้ก็แบบนี้ก็ไม่ต้องย้าย
ครับ
ครับ หาได้ไปซื้อฉากมานี่เลย
นั่นแหละ ถอดง่ายหน่อยเนาะเวลาถอด
<laughs> ครับ
ถ้าทำแบบนี้ไม่มีหูยื่นไปนี่ถอดต้องถอดพัดลมถอดอะไรออกอีกเยอะแยะ
ครับ อย่างนี้ก็ง่ายอย่างนี้ ต้องเผื่อไอ้ตอนถอดด้วยนี่เลย
นั่นแหละต้องคิดถึงตอนถอดด้วย
ครับแล้วก็จับเชื่อมจับเชื่อมเลยมันก็ได้หมดแล้ว
<laughs> ไอตอนเราถอดเรา service นี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวบ่นอีกใครทำไว้วะ
ตัดหมดเลยนะ
<laughs> ทำไม่คิดยังไง ด่าตัวเองยังเห็นนี่
อืมให้คืนถอดนะ
อืม
คืนถอดแล้วเราคนทำเนี่ย
อืม
<laughs> เราก็ยืนให้เขาถอดดิ
โอ้ มันได้เฉียดฉิวด้วยนี่
ครับไม่โดนแล้ว
แต่ไม่โดนนะ
ตัดดิตัดออกดิพี่
เอาตัดออกอีกวะ
ครับตัด ต้องตัดออก เล่นเรา
ก็ ประมาณนี้แหละครับวันนี้ มันมันมันเป็นของกระจุกกระจิกเนาะ ของเล็กๆดูไปมันเหมือนกับช้า
ตั้งศูนย์มา
มันไม่เหมือนพวกวางเครื่องวางปั๊มเด้เครื่องปั๊มมันใหญ่เนาะ วางแป๊บเดียวก็มันดูไปมันเหมือนกับงานเดินเร็วครับนี่แหละพวกงานช้านี่แหละ
ติดตั้งระบบเลยนาน
พวกเนี่ยอืมติดตั้งสาย ลูกปืนติดตั้งโมเล่เพลาอะไรนี่แหละมันจะช้าครับ เพราะเป็นของเล็กๆจุกจิก เจอกันคลิปหน้าครับผมสบายดีครับ
สบายดี
<laughs>